เดิมๆแจ่มมาก
ตอนนั้นเราซื้ออะไรไปวะ ห่อหมกป้านี่เหรอ
ห่อหมกขายอยู่หม้อเดียวเองนะ ห่อหมกปลาช่อน เป็นร่องน้ำ คนก็มากิน นั่งกิน ฝรั่ง นะ ก็ประมาณนี้บ้านทรงไทยเดิมเลย นั่งกินนั่งกิน ป้าก็ขายห่อหมก ฝั่งนู้นตลาดข้ามมานะ คนเยอะวันอาทิตย์ คนเยอะมากเลย